The fucking house.
เจโด กล่องใหม่เข้าแล้วครับผม เข้าเมื่อสองนาทีที่แล้วบอกเลยพี่ยังคนจริง ลอตเตอรี่นะครับ แล้วก็จะมีแจกในการเล่นด้วย นี่ เมื่อกี้ลองเปิดแล้วหนึ่งกล่อง กดได้ skin เช่ามา ขอดูก่อนนะ ช่องทางใดบ้างที่จะได้ ทำภารกิจ รู้สึกว่า login ก็ได้แล้วนะ ถ้าจำไม่ผิดนะ ช่างแม่งเหอะวันนี้เราจะมาเปิดประมาณ ยี่สิบแปดกล่องถ้วน ใช่ป่าวะ เริ่มเห็นเลยดีกว่า อืม อืม วิธีชำระเงิน ซื้อไปเลยครับ กูอะคนจริง ชิวๆอยู่แล้ว คิดอะไรมาก มาดูกัน บอกเลยเกลือเต็มบ้าน เจมึงว่ากูจะได้อะไรมั้งวะ กล่องนี่ไง TOG ลอตเตอรี่เนี่ยเขาฉลองชงฉลองแชมป์ กูไม่เคยได้อะไร บอกเลย <laughs> ข้าด้อยอยากเป็นศิษย์ของเจมโปไอ้สัสบอกเลยครับ ไม่ต้องรีบเปิด กูจะเปิดให้ดู คนจริงเขาเปิดให้ดูกัน กูไม่เปิดทีละห้า กูเปิดทีละยี่แปด กดแล้ว ปัง เปิดไปเลย ปึ้ม ยิ้มนะครับทีนี้ เย้ เย้โด เย้โด ไม่ออกเลย ไอ้เหี้ย เรื่องมันเศร้า <laughs> โอ้ย สี่ร้อย สี่ร้อย อืม <sighs> ก็ลองเทสดูเฉยๆไง สิ่งที่ได้มาได้อะไรมั่งวะ รู้สึกจะได้ตะกง skin นะนะ โอเคคุ้ม <laughs> ไม่เยอะเลยทองน้อยนิดเดียว ไม่ได้เลยมั้ง แต่ส่วนใหญ่จะได้ skin เช่า โอเค เห็นกันไปแล้วนะครับผม อาจจะไม่ได้ผมดวงไม่ดี <laughs> ไอ้เหี้ย อาจจะเป็นพี่ อันนี้ไม่แน่ใช่เกลือ อันนี้นั่นนั่นน้ำปลาแล้วแหละไอ้สัตว์กูเนี่ยกินน้ำปลาแล้วแหละ โอเค บอกเลยว่า ใช้ได้ครับ กูโดนกับหลายกล่องเหลือเกิน โอเค ไปกันแล้ว ขอบคุณมาก